ก็ควรจะวางแผนตอนที่คิดได้ค่ะการเกษียณเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่ไม่เร่งด่วนนะคะแต่ถ้าคุณคิดจะเร่งด่วนตอน ห้าสิบ คุณก็มีเวลาเหลือแค่ สิบ ปี คุณก็เพื่อเพื่อต้องปั๊มเงินเพื่อจะตอบโจทย์เงินที่คุณต้องการเพราะหลัง หกสิบ คุณไม่มีรายได้ แต่ถ้าเด็กวัยน้อยๆหน้าตาละอ่อน แล้วคิดได้ตอนอายุ สามสิบ ค่อยๆกระเบียดเกษียณเงินเดือนละพันสองพันเก็บไปเรื่อยๆ สามสิบ ปี คุณอาจจะมีเงิน ห้า ล้านตอน หกสิบ ก็ได้ ฉะนั้นเนี่ยจะเริ่มตอนไหนขึ้นอยู่กับตัวคุณค่ะ ถ้าคุณคิดว่ามันสำคัญแล้วเริ่มเลย คุณคิดว่าเงินที่คุณต้องใช้เตรียมเกษียณมันเยอะ คุณก็เริ่มเลย คุณเริ่มเร็ว คุณไม่เหนื่อย แต่เริ่มช้าเนี่ยจะเหนื่อยมาก ฉะนั้นเนี่ยคุณคิดว่ามันสำคัญไหม ถ้าสำคัญติ๊ก คุณคิดว่าคุณจะเกษียณต้องใช้เงินเท่าไหร่ ถ้าใช้เงินเยอะ คุณก็ต้องเก็บเงินไว้เยอะนะคะ คุณคิดว่าคุณจะอยู่อายุยืนขนาดไหนนะคะ ถ้าอายุยืนมากก็ต้องใช้เงินเยอะเหมือนกัน ระยะทางค่ะ ถ้าเกิดคุณคิดได้เร็วระยะทางในการเก็บเยอะ คุณก็จะไม่เหนื่อย แต่คิดได้ช้าเนี่ยเหนื่อยสุดๆเลยค่ะ